ผมอยากทราบว่าอวิชชาที่เป็นตัวเหตุให้เกิดทุกข์นั้น เรากำจัดด้วยวิชา แต่ถ้าเราไม่มีวิชา เราจะกำจัดมันได้อย่างไร
แค่โดยหลักมันก็ พูดอย่างนั้นนะกำจัดอวิชชาด้วยวิชา แต่ตัวจริงมันก็มีอะไร กว้างขวางกว่านั้น มันมีเป็น เป็นชั้นๆอยู่ อวิชชา เพราะไม่รู้เอาเสียทีเดียว มันก็มีอยู่ประเภทหนึ่งเพราะไม่รู้เสียเลยว่าอะไรเป็นอะไร ก็แปลเป็นอวิชชา พื้นฐาน แต่เดี๋ยวนี้เขายังหมายถึงว่า ไอ้สิ่งที่เรารู้นะ เราเข้าใจที่เรารู้อยู่แล้ว แต่ความรู้นั้นไม่มาไม่มา ในขณะที่มันมีเรื่องเกิดขึ้นแก่เรา เขาก็เรียกว่าอวิชชาเกิด คือได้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 รับสิ่งเหล่านั้นหรือว่าจัดการกับสิ่งเหล่านั้นผิดไปแล้ว อย่างนี้ก็เรียกอวิชชาเกิด เมื่อเราได้เห็นรูปเนี่ยสมมติว่าเราตาได้เห็นรูปที่สวยงาม แล้วก็ไปหลงรักเข้า นี่ก็เรียกว่าอวิชชาเกิด เกิดเวลานั้นเลยเกิดในกรณีนั้นและเวลานั้นเลย ก่อนนั้นไปหน่อยหนึ่งก็อวิชชาไม่ได้เกิด ที่พอเราเห็นรูปสวยค่ะเราเผลอสติไป ไม่มีความรู้สึกผิดชอบชั่วดีถูกต้องไปหลงรักมันเข้าอย่างนี้ก็เรียกว่าอวิชชาเกิด ตามตามทาง ทางธรรมะก็มีอย่างนี้ บางคราวเราเห็นรูปอย่างเดียวกันน่ะ มีสติทันท่วงทีไม่หลงรัก ก็เรียกอวิชชาไม่ได้เกิดวิชชายังอยู่ วิชายังอยู่ อยู่ตามเดิม นี่คุณลองคิดดูว่าจะละอวิชชาโดยวิชานั้นคืออย่างไร เรื่องโดยมากมันเกิดมาจากเผลอสตินี่ทั้งนั้นที่อวิชชาเกิดนะเพราะเผลอสตินี่ เพราะพอเราหายเผลอพอพอเรานึกได้อ้าวเรานึกได้อ้าว อันนี้มันเรื่องบ้า ไปหลงรักหลงเกลียดเขาไงเป็นเรื่องไม่ถูก ที่จริงมันก็เป็นเรื่องรู้ แต่ทั้งที่รู้อยู่แล้วมันก็เผลอสติจนเกิดอวิชชาไปหลงรักก็ได้ ในกรณีอย่างนี้เขาเรียกว่า กำจัดอวิชชา ป้องกันอวิชชาได้ด้วยสติ สติที่มาที่ที่ ที่มาทันท่วงที คือวิชาที่มาทันท่วงที ความรู้มาทันท่วงทีเรียกว่าสติ ป้องกันไม่ให้เกิดอวิชชาหรือว่าเกิดทำลายวิชาที่ที่ได้เกิดขึ้นอยู่เดี๋ยวนี้ ตามตัวหนังสือเขาว่าด้วยด้วยญาณด้วยวิชาด้วยความรู้ด้วยแสงสว่าง แต่ที่แท้มันด้วยสติ ต่างหากที่มันพาไว้ญาณปัญญาแสงสว่างอะไรมา ทันแก่เวลา เมื่อจึงเรียกว่าด้วยสติ สัมปชัญญะ พูดภาษาธรรมดาหน่อยก็ด้วยสติและปัญญา ปัญญากับสติ ทำงานร่วมกัน ปัญญาคือรู้แจ้งแทงตลอดคมกริบนะ สตินั่นเป็นเครื่องดึงออกมา ทันท่วงทีทันเวลา นั่นคุณหัดทำอย่างนี้ดิ หัดมีสตินะ เพราะถ้ามีสติก็คือมีปัญญา ถ้าไม่มีปัญญาสติมันก็ไม่รู้ว่ามีสติยังไงมีไม่ได้ ไอ้เรื่องที่เราจะรู้ว่าความทุกข์เกิดจากตัณหาอุปาทานนี่เรียนเดียวเดียวก็รู้ก็รู้แล้วก็รู้แล้วเป็นนั้นว่ารู้แล้ว แต่แล้วก็ยังเกิดอวิชชาในเรื่องนี้เรื่องเดียวกันนี้อยู่เรื่อยเพราะสติไม่มา มาไม่ทัน พอมีอะไรมาผ่านตาผ่านหูผ่านจมูกก็อ้าวก็เกิดอวิชชาหลงไหล หรือว่ามีความคิดอะไรเกิดขึ้นในใจกระทบใจอ้าวมันก็ไปกันไกลแล้วไปไปในทาง อวิชชา มีความโลภบ้างมีความโกรธบ้างมีความอะไรบ้าง ไปเสียไกล กว่าจะรู้สึกตัว สติมาไม่ทัน จึงเป็นอย่างนั้น ถ้าสติมาทันก็ไม่เป็นอย่างนั้น การที่จะกำจัดอวิชชาโดยวิชาก็คือทำสติ เนี่ยให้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 คล่องแคล่วให้สมบูรณ์ เพื่อพาเอาความรู้มา ทัน ทันเหตุการณ์ อวิชชาไม่อาจจะเกิดหรือเกิดแล้วไม่อาจจะลุกลามอาจจะหยุดระงับหายไป สรุปแล้วปัญหาก็เหลืออยู่แต่ว่าทำสติยังไง ที่บทเรียนเกี่ยวกับสตินี่ก็หัดโดยหลักที่ว่าไม่ทำอะไรโดยไม่รู้สึกตัว นั่นคุณหัดทำอะไรโดยรู้สึกตัวเรื่อยไป อายุหนอพองหนอนั่นก็ใช้ได้ แต่มันยังแคบๆยังไงอยู่ คุณหัดทำอะไรโดยรู้สึกตัวโดยพื้นฐานโดยทางวัตถุทางร่างกายนี่ก่อน จะมาเปิดประตูนี่จงเปิดด้วยความรู้สึก อย่าเปิดตามความเคยชิน จะถูฟันตอนเช้าก็ถูฟันด้วยความรู้สึก สติสัมปชัญญะอย่าถูไปด้วยความเคยชิน หรือจะอาบน้ำจะกินข้าวทุกๆอย่าง ทำด้วยความรู้สึกตัวเต็มเปี่ยมร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่เสมออย่าทำไปตามความเคยชินทำตามความเคยชินก็ทำได้ไม่ใช่ทำไม่ได้ เราตื่นนอนขึ้นมาอาจจะลุกขึ้นไปทำอะไรต่างๆได้ครบหมดไปทำงานออฟฟิศได้เลยตามความเคยชิน แต่ไม่มีสติสัมปชัญญะ ไปตามลำดับ ฉันจะเปิดประตูนี่มันก็เปิดได้ด้วยความเคยชินแล้วปิดประตูใส่กุญแจก็ทำได้ด้วยความเคยชิน แต่ไม่ได้ทำด้วยสติสัมปชัญญะ พอนึกว่าเปิดยังไงปิดยังไงก็นึกไม่ออกแล้ว ประตูปิดแล้วหรือยังก็ยังสงสัยอยู่แล้ว นี่ก็สอนให้หัดทำอะไรด้วยความรู้สึกตัวอย่างนี้เรื่อยไปก่อนตั้งแต่เรื่องง่ายๆเรื่องกินเรื่องถ่ายเรื่องอาบเรื่อง เดินเรื่องนั่งเรื่องนอนเรื่องย่างเรื่องเหยียบเรื่อง อะไรก็ตามใจ แค่ทียิบเอามาที่ลมหายใจยุบหนอพองหนอ นี่ก็หมายความว่าหัดให้มัน ไม่มีโอกาสว่างเว้นก็มันมีเข้าออกเข้าออกอยู่ เราทำอย่างนี้อยู่เรื่อยไปเป็นเป็นเป็นประจำนี่มันเป็นเกิดเกิดนิสัยใหม่ที่ว่าทำอะไรต้องทำด้วย ความรู้สึก เต็มที่ เต็มสำนึกเต็มที่ ถ้าเราทำโดยใต้สำนึกก็ก็ทำได้เหมือนกัน ครึ่งสำนึกหรือใต้สำนึก ก็ทำได้เหมือนกัน แต่สมรรถภาพน้อยมาก แล้วในที่สุดไปไอ้ยอดสุดของมันนู่นมัน มันมีผลต่างกันมาก ถ้าเราหัดนิสัยทำอะไรโดยความรู้สึกมาทีแรกที่นี่ มันก็เป็นไปตลอดสายตาเห็นรูปหูฟังเสียงจมูกดมกลิ่นอะไรก่อนแต่ที่มันจะทำอะไรเราได้เรารู้สึกก่อนเสมอว่าเป็นรูปอะไรเป็นเสียงอะไรคืออะไรคือยังไง จิตก็ไม่กระโดดพรวดไปที่จะเกิดความรักความเกลียดความโกรธความกลัวความอะไร มันป้องกันได้อย่างนี้ ยกตัวอย่างว่าพอคุณล้มลงนอนเพื่อจะนอนหลับนะ คุณก็ลองทดสอบดูว่าปิดประตูยังไง <laughs> เมื่อปิดประตูนะปิดยังไง ก็ตอบไม่ได้ว่าปิดประตูยังไง แต่ถ้าเราปฏิบัติไอ้สติสัมปชัญญะอยู่เสมอนี่เรารู้เพราะว่าเราจะปิดประตูยังไงเราเรารู้สึกก่อนเราจึงปิดไป พอถามตัวเองว่าเมื่อตะกี้ปิดประตูยังไงมันก็ตอบได้ เพราะมันทำไปโดยเต็มสำนึกสัมปชัญญะ เนี่ยฝึกให้มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์นั่นนะคือ ทำลายอวิชชาด้วยอำนาจของวิชา ที่อยู่ในพวกที่ปฏิบัติได้และควรปฏิบัติ นอกนั้นเป็นทฤษฎี ล้วนๆทฤษฎีเปล่าๆฟรีๆไม่เกี่ยวกับการปฏิบัติ ไอ้เรื่องการศึกษาเล่าเรียนนั่นนี่ให้มันหายโง่ มัน มันเป็นพื้นฐานนะ ถึงรู้แล้วก็มันไม่ไม่ช่วยอะไรได้ถ้าเราไม่มีสติสัมปชัญญะอย่างที่ว่านี่มันให้ความรู้ท่วมหัวมันก็ช่วยตัวไม่รอด ท่านคุณดู คุณเองหรือเพื่อนฝูงของคุณ ซื้อหนังสือมาอ่านจนท่วมหัวท่วมหูแล้วมันก็ช่วยตัวไม่รอด เพราะมันได้แต่อ่านอ่านอ่านเรื่องอะไรก็ไม่รู้ มีปัญญาทางตัวหนังสือนะมากมายแต่แล้วก็ช่วยอะไรไม่ได้คือไม่มีสติสัมปชัญญะนี่ เราศึกษาหนังสือหนังหาตำรับตำราท่วมหัวท่วมหูแล้วอะไรช่วยตัวไม่ได้ จะช่วยได้ก็ต้อง มีสติสัมปชัญญะฝึกการมีสติสัมปชัญญะให้ความรู้ที่มันตรงกับเรื่องนั้นมาช่วยทันท่วงที ที่มันมีอยู่สองขยัก ขยักแรกก็คืออย่าเพ้อตัดสินใจอะไร เพียงแต่รู้สึกตัวว่านี่เกิดขึ้นแล้วเท่านั้นนะ ยังไม่ต้องตัดสินนะ นี่มันมันมันง่ายดีอย่างนี้ พอพอพอตั้งตัวได้อย่างนี้แล้วสติขั้นแรกตั้งตัวได้อย่างนี้แล้ว จึงค่อยพิจารณาและตัดสินลงไปว่าทำอะไร คือเราหัดทำนองว่าพอตาเห็นรูปก็ให้สักว่าเห็นรูปก็ทีก่อนยังไม่ว่ารูปอะไรไม่ไปรักไม่ไปเกลียดอะไร ให้รู้ว่าเห็นรูปเขาแล้วโว้ย จึงก็ค่อยว่ารูปอะไรอันตรายหรือไม่อันตราย อย่างนี้มันช่วยได้ นิทานตอนเด็ก สุภาษิตหรือนิทานอีสปเรื่องนับสิบแต่ก่อนเป็นนิทานเอาของพวกฝรั่งมา ไอ้เด็กคนนั้นมันขี้โกรธแล้วผู้ใหญ่ก็สอนให้นับสิบก่อนแต่ที่จะคิดอะไรลงไปที่จะโกรธ มันก็ มีผล คือก่อนแต่เราจะจะจะโกรธหรือจะอะไรก็ตามใจเราจะต้องนับหนึ่งถึงสิบหรือถึงยี่สิบ แล้วแต่เราอยาก นี่คือสำรวมสติสัมปชัญญะเสียทีหนึ่งก่อนว่ามันจะมีเรื่องแล้ว อย่าพลุนพลันไปทันควัน ถ้าพูดให้ถูกก็คือ สำรวมสติสัมปชัญญะ ให้เป็นรูปเป็นร่างซะก่อน แล้วจึงค่อยคิด หรือตัดสินใจอะไรลงไป อย่าเข้าใจว่ามันช้าหรืออืดอาดที่จริงนั่นนะคือคือพอดี ถูกต้อง พอดีไม่พลุนพลัน แต่พอเห็นแวบแล้วก็นั่นไปเลยยังพลุนพลันแล้วมันไปแต่ในทางเสียทางเกิดกิเลสนะ ถ้าแวบแล้วก็ชะงักไว้นิดหนึ่งก่อนแล้วดูว่ามันเป็นอะไรจึงค่อยตัดสิน มันก็ทัน เพราะเรื่องของจิตมันเร็วมาก มันกินเวลาไม่ถึงวินาทีก็ได้ แต่เราได้สติสัมปชัญญะอยู่กับเนื้อกับตัวก่อนแล้วเราจึงตัดสิน ว่าจะทำอะไร ว่าจะทำอย่างไร ถ้ามันเป็นเรื่องที่ให้โอกาสมากกว่านั้นเราก็ทำได้เต็มที่ รอความรู้สึกผิดชอบชั่วดีกันอะไรถูกต้องแล้วก่อนแล้วจึงตัดสิน แม้ว่ามันเป็นเรื่อง กระทันหันฉุกละหุกรวดเร็ว มันก็ยังต้องสำนึกตัวให้ได้ซะก่อนนะจึงทำไป ถ้าไม่อย่างนั้นมันบ้าจี้ มันมีลักษณะบ้าจี้ เอาละสมมติว่าหมา กระโชกเข้ามาจะกัดอย่างนี้ เราต้องสำรวม สติสัมปชัญญะความรู้สึกอะไรเรียบร้อยซะก่อนจึงจะทำอะไรแก่หมา ถ้าพอหมาพรวดเข้ามากระโดดโยงไปเลยมันก็เป็นบ้าจี้ แล้วก็ไม่ค่อยมีผลดี บางทีถูกหมากัดเพราะ อาการบ้าจี้นั่นก็ได้ ถ้าหยุดชะงักอยู่ ในลักษณะผู้ ผู้ที่มีสติสัมปชัญญะเตรียมพร้อมนี่หมาก็ไม่กล้ากัด ผมเคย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 ทดลองเคยสังเกต ขึงตาดูหมานี่หมามันก็ไม่กล้ากัด แล้วเราอยู่ในสภาพที่เตรียมพร้อม นึกคิดอยู่ว่าจะเล่นงานหมาอย่างไร จะจับหมาอย่างไรจะเตะหมาอย่างไรจะฉีกปากหมาอย่างไรมันก็มีคิดได้ ในในลักษณะนั้นหมาก็ไม่กล้ากัด มันเป็นอำนาจหลายอย่างถ้าพูดทางจิตวิทยามันก็มี เพราะจิตของเรากำลังเป็นสมาธิเข้มแข็งกว่าจิตหมาหมาไม่กล้ากัด หรือจะพูดง่ายๆว่าหมาเห็นท่าทางน่ากลัวมันไม่กล้ากัดก็ได้ เนี่ยแม้แต่เรื่องฉุกละหุกกระทันหันเช่นหมาเข้ามาจะกัดอย่างนี้ก็ต้องมีสติสัมปชัญญะก่อน ที่จะทำอย่างไรกับมัน อย่ากระโดดโลดเต้นโวยวายเป็นคนบ้าจี้ มันจะถูกหมากัด ที่ถ้าเรื่องมันไม่ไม่พรวดพราดไม่ฉุกละหุก ถึงขนาดนั้นเราก็มีทางคิด ได้นานกว่านั้น ตัดสินใจได้นานกว่านั้น สติสัมปชัญญะสมบูรณ์กว่า เดี๋ยวนี้มันเสียแต่ว่ามันมันเป็นโมหะไปหมดเลยมันไม่ ไม่นึกได้ซะเลย มันลุ่มหลงไปซะเลย เห็นของสวยเข้ามาก็รักเห็นของไม่สวยเข้ามาก็เกลียดนี่มันเป็นซะอย่างนี้ ไม่ดูว่าอะไรเป็นอะไร นี่มีสติเราฟังแล้วมีสติ กั้นกระแส แห่งการเกิดของอวิชชาเรื่องปฏิจจสมุปบาทเป็นอย่างนี้ ตาเห็นรูปหูฟังเสียงเป็นต้นสติมาก่อนอวิชชาไม่เกิด อวิชชาไม่เกิดสังขารไม่เกิดวิญญาณไม่เกิดนามรูปไม่เกิดอายตนะไม่เกิดผัสสะไม่เกิดเวทนาไม่เกิดตัณหาไม่เกิดอุปาทานไม่เกิด ภพไม่เกิดชาติไม่เกิดทุกข์ไม่เกิด เรื่องปฏิจจสมุปบาท คือจะไม่เกิดความรู้สึกที่เป็นทุกข์ขึ้นในขณะนั้น